สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ได้รับมอบหมายให้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แล้วก็ทราบแล้วว่าน้องๆหลายท่าน คงได้เคยเป็นวิทยากรในที่ประชุมต่างๆกันหลายหนหลายครั้งแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ในภารกิจหน้าที่ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เราจำเป็นจะต้อง สร้าง Smart Officer เพื่อที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงและเป็น Facilitators ให้กับ Smart Farmer เนี่ยเราคงจะต้องมา ทำความเข้าใจในรายละเอียด แล้วก็ทำให้เราคล้ายๆว่าเข้าใจในสิ่งเดียวกันนะคะ จะได้ทำงานสำเร็จไปพร้อมๆกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆประเทศไทยเราจึงจำเป็นจะต้องกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมันยาวไปไหม ค่ะ ในฐานะนักวิชาการคนหนึ่งก็ต้องเรียนให้ทราบว่า มันจำเป็น นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ถ้าเราสังเกตให้ดีเราจะเห็นว่าภูมิทัศน์ของโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโลกร้อน ปัญหาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรม ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำกันทั่วโลกเลย ปัญหาโรคระบาด ข้อสังเกตคือ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการกรณีพิพาท แล้วก็ในเรื่องของ สันติสุขที่เกิดความระส่ำระสายกันทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทยเรา ปัญหามันก็มีสาเหตุมาจากปากท้องเราไม่อิ่มนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงก็คือ เราจะเห็นว่าเกษตรกรไทยเรามีมากถึง 25 ล้านครัวเรือน คิดเป็น 38% ของประชาชนทั้งประเทศ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้ามองว่ารายได้ของเกษตรกรที่เข้าไปสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวม หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า GDP เนี่ย คิดเป็นเพียง 8% ข้อมูลเชิงประจักษ์ตรงนี้ชี้ให้เห็นเลยค่ะว่านี่คือสาเหตุของที่มาที่เราพูดกันว่ารวยกระจุกจนกระจาย ตรงนี้ค่ะจึงเป็นที่มาว่า ฝ่ายนโยบาย เอามานั่งคุยกันแล้วว่าเอ๊ะเรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาหลายฉบับทีเดียว เราก็เน้นเรื่องการพัฒนาแต่ทำไมประเทศไทยเรายังติดกับดักการเป็นประเทศรายได้ปานกลาง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชาชนไทยเรา ไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย คณะกรรมการที่ถูกแต่งตั้งโดยรัฐบาลเนี่ยจึงมานั่งคุยกันว่า สาเหตุที่สำคัญของการที่ประเทศไทยเรายังติดกับดักอยู่3กับดักใหญ่ๆที่เรียกว่า 1. รายได้เฉลี่ยต่อหัวของคนไทยต่ำ 2. เกิดความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ความเหลื่อมล้ำในเรื่องของโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุนแหล่งปัจจัยการผลิตตลาด การเรียนรู้แล้วก็มันกระทบไปจนถึงวิถีชีวิตของคนส่วนใหญ่ของประเทศและที่สำคัญที่สุดนะคะทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยเราที่มีความหลากหลายมีอุดมสมบูรณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถูกทำลายไปจากน้ำมือของนายทุนที่พยายามสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่อง ความสมดุล ดังนี้แล้วเนี่ยค่ะคณะกรรมการปฏิรูปประเทศเนี่ยจึงได้ มีข้อเสนอว่าเราจะต้องปิดช่องว่างทั้ง3ประการใหญ่ๆให้ได้ จึงเป็นที่มาของการ กำหนดนะคะรายละเอียดสาระสำคัญในรัฐธรรมนูญฉบับ พุทธศักราช 2560 ไว้ว่ารัฐบาลยุคใดก็ตามเนี่ยถ้าเข้ามาบริหารประเทศก็คงจะต้องยึดถือแนวทางการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ประเทศนั่นหมายความว่าเราเห็นแนวปฏิบัติที่ดีของหลายประเทศค่ะอย่างในฝรั่งเศสในอินโดนีเซียในสิงคโปร์ในเวียดนามเนี่ยพอเขามียุทธศาสตร์ในระยะยาวเนี่ยเวลารัฐบาลเปลี่ยนมือกันเนี่ยก็จะต้องมาสานต่อนโยบายที่สำคัญสำคัญนั่นหมายถึงว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็จะได้รับประโยชน์ ดังนั้นแล้วเนี่ยภายใต้ยุทธศาสตร์ที่กำหนดมาแล้วเนี่ยเราบอกว่าเป้าหมายที่ปลายทางมาถึงครบ 20 ปีเนี่ยเราอยากจะให้มันเกิดตามวิสัยทัศน์หรือภาพอนาคตก็คือประเทศไทยจะต้องมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืน ตัวชี้วัดที่สำคัญเนี่ยเมื่อเป็นไปตามวิสัยทัศน์เนี่ยเราคงจะคาดหวังว่า 1 รายได้ต่อหัวของประชาชนสูงขึ้นเราคาดหมายเอาไว้ว่าจะต้องสูงประมาณ 1,000 บาทต่อคนต่อวันค่ะเราคาดหวังว่าจะต้อง มีรายได้ต่อหัวของประชาชน 1,000 บาทต่อคนต่อวันในขณะที่ปัจจุบันมันประมาณ 300 คน ต่อวันใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเจริญเติบโตของทางเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณ 5-6% แล้วก็จะต้องเกิดความเสมอภาคในสังคมคนทุกคนเกิดมาเนี่ยไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังมีโอกาสการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้แหล่งปัจจัยการผลิต เข้าถึงตลาดนะคะแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้บทเรียนในระยะที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาประเทศต้องให้เกิดสมดุลทั้งเศรษฐกิจสังคมและธรรมชาติไปพร้อมกันนะคะ ตรงนี้แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหลังจากที่มีการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเราได้มีการประกาศวาระแห่งชาติโดยผู้นำรัฐบาลนะคะใช้คำว่า Thailand 4.0 อันที่ผ่านมาถ้าจะถามว่ายุทธศาสตร์ ชาติในระยะแรกที่เราเคลื่อนวาระแห่งชาติไทยแลนด์ 4.0 เราเน้นไปที่เรื่องของการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ นะคะ เราเน้นในเรื่องของการพัฒนาคนไทยให้เป็นคนไทย 4.0 น้องๆคงจะได้สัมผัสบรรยากาศนะคะเรามีการจัดอบรมจัดการเรียนรู้กระทรวงศึกษาก็มีการปรับหลักสูตรเรียนรู้นะคะคนจะต้องมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นหมายถึงว่าในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในระยะ 4-5 ปีแรกเนี่ยเราเน้นไปที่ในเรื่องของ การทำให้คนไทยเนี่ยมีสมรรถนะนะคะมีความตระหนักในศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยมีเรื่องของการ จิตเอื้อเฟื้อต่อสาธารณะมีเรื่องของการพัฒนาทักษะในเรื่องของกระบวนทัศน์แล้วก็รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงเสมอ ต้องเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่จะทำให้เขาฉลาดแล้วก็มองเห็นภาพใหญ่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวถึงจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราจะต้องฝึกทักษะเราเน้นในเรื่องทักษะการเป็นผู้ประกอบการอันนั้นคือในที่ผ่านมาแล้วก็เราใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 12 เป็นตัวขับเคลื่อนวาระแห่งชาติไทยแลนด์ 4.0 ที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เราทำไปเนี่ยที่จะสานต่อในเรื่องของวิสัยทัศน์ความมั่นคงเนี่ย เราเน้นในเรื่องของความมั่นคงทั้งทางการทหารปกป้องคุ้มครองประเทศเน้นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารเน้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจที่สมดุลโดยเรื่องของการใช้ยุทธศาสตร์พลังประชารัฐที่เราเห็นกันว่าจะต้องมีการบูรณาการภาครัฐภาคเอกชนประชาชนนะคะมาร่วมกันที่จะขับเคลื่อนประเทศที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อกับประชาคมโลก ประชาคมโลกปัจจุบันเนี่ยภายใต้ สหประชาชาติเนี่ย169 ประเทศ รวม 169 ประเทศเนี่ยเรามีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะ ก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะมี 17 ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะฉะนั้นในวาระแห่งชาติเมื่อเราเคลื่อนภายใต้แผน 12 เนี่ยพอสิ้นสุดประมาณปี 2563 เนี่ยเราได้มีคณะกรรมการซึ่งแต่งตั้งโดย รัฐบาลเนี่ยให้มาคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะเคลื่อนต่อยังไงให้มันเป็นรูปธรรม ให้สามารถบรรลุวิสัยทัศน์ได้อย่างแท้จริงนะเราจึงประกาศวาระแห่งชาติล่าสุดนะคะเมื่อเดือนเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยว่าเป็นเรื่องของ รูปแบบโมเดลทางเศรษฐกิจใหม่ที่เรียกว่า BCG โมเดล BCG โมเดลเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวจักรเศรษฐกิจเป็นพลังใหม่ที่จะไปยกระดับขีดความสามารถ เดี๋ยว คราวหน้าเราคงจะมาคุยกันนะคะว่า รูปแบบหรือพลังใหม่ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ ในเรื่องของ BCG โมเดลมันคืออะไรและมันสำคัญอย่างไรและที่สำคัญที่สุดมันเกี่ยวข้องกับนักส่งเสริมเกษตรอย่างพวกเราอย่างไรค่ะ